กัน เราจะโชว์มันด้วยตัว เราฝั่งนี้โชว์เป็น เป็น radio ใช่ไหม โชว์เป็น radio ครับโชว์ radio อันนี้เราจะโชว์ด้วย radio แสดง ด้วย แสดง ด้วย radio นะครับ แสดงด้วย radio เพิ่มขึ้นมา อ่ะเราก็ใช้ตัว พี เอช พี นะครับ พี เอช พี เนี่ยมา loop เหมือนเดิมนะครับก็ใช้ พี เอช พี มา loop ตรงนี้เลย loop ตรงนี้ชุดนึงก่อน ก็เปิด พี เอช พี ขึ้นมานะครับ อย่างงนะฮะ <laughs> โอเค ก็เปิด พี เอช พี ขึ้นมาแล้วก็ใส่อะไรเข้าไปครับ ใส่ for each นะครับเดี๋ยวก่อนจะในผมปิดก่อนแล้วกันเดี๋ยวจะลืมอะไร อ่าตอนนี้ก็จะใส่ for each เข้าไปนะครับ for each for each ใส่เรียบร้อยครับปึ๊บปึ๊บ ข้างใน อะไรเอ่ย row ใช่ไหมครับตัวแปร row as row เหมือนเดิมใช้เหมือนเดิม ประมาณนี้ทีนี้เราก็จะได้ชุดนี้ขึ้นมาแล้วครับพอได้ชุดนี้ขึ้นมาเนี่ยอ่าจะให้ทำอย่างนี้ครับวิธีการก็คือ อ่า ให้เราปิด พี เอช พี ตรงเนี้ยหนึ่งชุดก่อนนะเดี๋ยวจะได้เขียน ให้เจ้าตัว เอช ที เอ็ม แอล อีกแบบหนึ่งจริงๆจะเขียนไปเลยก็ได้นะครับแต่ว่าเดี๋ยวจะเขียนให้ดูอีกแบบหนึ่งเฉยๆนะครับ เขียนโดยการแยกส่วน พี เอช พี แค่นี้ ทีนี้เมื่อแยกตรงนี้เสร็จเรียบร้อยเนี่ยคุณจะต้องทำอะไรนะคุณจะต้อง อ่า คุณจะต้องมาทำการปิด เมื่อปิดตรงนั้นก็ต้องมาเปิดตรงนี้นะฮะ อีกชุดหนึ่งดูเหมือนมันจะยุ่งยากแต่ว่า มันจะเขียน เอช ที เอ็ม แอล ง่ายขึ้นนะครับ เอช ที เอ็ม แอล เขียนไว้ตรงนี้ก็จะเขียนเป็น เอช ที เอ็ม แอล ธรรมดาเลยนะครับผมก็จะใส่เป็นเป็น div class นะ class สวัสดีไม่ใช่ class นะก็จะเป็น checkbox นะเป็น form นะ F O R M form check นะฮะ form check ปึ๊บก็จะได้แบบนี้มานะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยก่อนหน้านี้ถ้าเวลาคุณใช้ input นะถ้ามี input เนี่ย คุณก็จะใช้ตัว tag form นะคุมมันไว้ก่อนนะครับใช้ form คุมมันไว้ก่อนไม่งั้นมันจะส่ง data ไปไม่ได้นะครับ อันนี้ผมทำให้ดูเฉยๆก็เลยไม่ได้ครอบฟอร์มแต่จริงๆแล้วต้องมีฟอร์มครอบมันก่อนนะ ฟอร์มอาจจะครอบ row นี้ก็ได้นะครับ ฟอร์มอาจจะครอบ row นี้ก็ได้เช่น ใช้ฟอร์มตรงนี้นะครับอ่าเดี๋ยวดูนะสมมติเราเอาใส่ฟอร์มใส่ ปุ๊บเข้ามา ตอนนี้มี form action action เรายังไม่ใส่ก็ได้ก็ใส่แค่นี้ นะครับ แล้วเราก็เอา div class row เนี่ยนะครับ มาใส่แต่อย่าอย่าลืมเอามาให้หมดนะครับ ถ้าเอามาไม่หมดเดี๋ยวยุ่ง นะครับ อ่า ถ้าเกิดเอามาเอามาให้หมดนะครับ แต่ก็ดู โอเค ทีนี้ถ้าเกิดไอ้ พี เอช พี ตัวนี้มันไม่ได้อยู่ใน class row ด้วยนะครับ คุณก็เอามาแค่ class row นี้ ฟลึก ย้ายมันขึ้นในฟอร์ม นี่มันก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ อ่ะ ก็จะเป็นแบบนี้ ก็จะใช้ฟอร์ม ใช้ฟอร์มคุม อีกทีหนึ่ง โอเคนะครับ อ๋อแต่ที่จริงๆแล้วฟอร์มมันก็อยู่ภายใต้ตรงนี้ แต่ก็ไม่เป็นไรฮะ ก็ฟอร์มก็จะอยู่ตรงนี้ ไอ้ตัวนี้ก็อยู่ในฟอร์มแทน class row อยู่ในฟอร์ม ก็เวลาที่เราส่งฟอร์มเนี่ยไปที่เซิร์ฟเวอร์เนี่ย input ทั้งหมดเนี่ยมันก็จะไปที่ที่เซิร์ฟเวอร์ นะครับ ถ้าเราไม่ใส่ฟอร์มเนี่ยมันจะไม่ไปนะมันจะไม่ไป มันต้องใส่ฟอร์มเอาไว้ด้วย ฟอร์มแล้วก็ใส่ name ใส่อะไรก็ว่ากันไปนะครับ สมมติใส่ตรงนี้เรียบร้อยแล้ว เราก็จะเอาตัว radio มาใส่ตรงนี้ก็จะใส่ input เห็นไหมครับ คราวนี้มามันจะมีตัวช่วยมาเราแล้ว นะ input type นะฮะ radio input type radio name name เป็น name เป็น อาร์ ดี ก็ได้ครับ อาร์ ดี วัคซีน name เป็นวัคซีน แล้วก็ value นะครับ value เท่ากับ ทีนี้เราก็ใส่ตัว tag พี เอช พี เข้าไปนะครับ เท่ากับ แล้วก็เอาตัวแปร row ก็ใส่วงเล็บเข้าไปปึ๊บ ข้างในก็จะใส่ นี้ก็ได้นะครับ single quote หรือ double quote ก็ได้นะครับ row ลำดับที่เท่าไหร่เราเปลี่ยน assoc ก็จะเป็น row เท่าไหร่ครับ v ขีด ไอ ดี ใช่ไหม ประมาณนี้ครับ แล้วก็ส่วนนี้ก็จะเป็น อีกตัวหนึ่งที่เป็น label นะฮะ อีกตัวหนึ่งที่เป็น label ปึ๊บมา เป็น label ก็จะเป็น label อันนี้จะใส่ตามรูปแบบ ที่มันควรจะเป็นนะครับ อันนี้ก็ควรจะเอา ไอ ดี อ่า คราวนี้ควรจะมี ไอ ดี ด้วยแหละถ้าจะผูกกับ label ต้องมี ไอ ดี ด้วยนะครับ ไอ ดี ก็ใช้ตัวเดียวกับ name นี่แหละไม่ต้องไปใช้ตัวอื่นหรอกครับ ก็ใช้ตัวเดียวกับ name เนี่ยมาใส่แล้วก็ label ตรงนี้ก็ใส่เป็นแบบนี้นะครับ label ก็ควรจะให้มันอยู่ใน class โอเคครับทีนี้มาใส่ class กัน ไอ้ตัวนี้พวกนี้ก็จะต้องอยู่ใน class ทีนี้เจ้าตัว label ตรงนี้ที่จะต้องใส่คือตัว role ใช่ไหม role ปุ๊บตรงเนี้ย role แต่ว่าตรงนี้ต้องเป็นอะไรครับ v อะไร v name อืม นะ v name เป็นแบบนี้นะครับ ใส่ไว้ตรงนี้ใส่ตรงนี้ นะ v name แล้วทีนี้ก็ต้องใส่ class ตัว check input ให้มันนะ class from check input นะครับใส่เข้าไป ใส่ตรงนี้ก็ได้นะครับให้มันอยู่ใน class นะ class from นะฮะ from f o r m ขีด check นะครับ อันนี้คุณไปดูในในในตัว Bootstrap นะครับมันจะมี มันจะมีให้นะครับ รูปแบบให้เลือก นะแต่นี้อาจารย์พิมพ์ไปเลยไม่เป็นไร นะครับ อันนี้ เห็นปะมันจะมี class from check input type radio อะไรก็ว่ากันไปมี ไอ ดี นะครับไม่คือ check label อะไรก็ว่ากันไปนะ ก็พิมพ์มานะตัวนี้ก็จะอยู่ใน class label พิมพ์ตรงไหนก็ได้นะต่อนี้ก็ได้นะครับ เป็น class from check นะครับ ขีด label นะ label บางคนเขาอ่าน label นะก็แล้วแต่ เราก็ลองดูนะครับว่ามันมาไหม ที่ table มาแล้วนะครับอ่าการ O O P ว่า มี error ไหมครับมาแล้วครับ error ไม่รู้จัก role แล้วครับ ไม่รู้จัก variable role ได้ทำสองเขียนมาตั้งนานมาเจอ error แล้วนะครับทีนี้ ลึก ตัวนี้ role ตัวนี้ต้องมีตัว s นะครับ และแล้วก็ลืมนะครับ role แปลว่าลืม อ่ะ refresh ปึ้งมาแล้ว ตัวไหนถูกเลือกก็จะมีสีแบบนี้นะก็จะดูดูดูสวยงาม <laughs> มั้งสวยงามนะครับอ่ะดูดีกว่าดูดีกว่า original นะฮะตัวเดิมที่เราทำ นะครับตัวนี้ก็จะดูดีกว่าเออตอนนี้นะครับแต่ตัว default จะไม่ทำนะครับเพราะว่า เพราะว่า ทำให้ดูไปแล้วเที่ยวหนึ่งฮะลองมา ลองลองไปศึกษาเพิ่มเติมดูก็ได้นะครับว่า มันเป็นยังไงก็ต้องเอามาเขียนตรงนี้นะครับ เป็น if check แต่งงอยู่ว่าทำไมมันถึงไม่มานะฮะ เดี๋ยวลองเขียนตรงนี้ไป <laughs> จะเอาให้ได้นะ จะเอาให้ได้ครับอ่าก็ ใส่เป็น อันนี้ ปุ๊บ อีกหนึ่งชุดอ่าใส่ว่า ชุดเข้ามา เนี่ยเลื่อนมาให้ดูนะครับ ก็เดี๋ยวจะงงอ่าอันนี้ใส่อย่างนี้ ปุ๊บถ้า โลเท่ากับ เท่ากับ หนึ่ง ให้ แสดง ข้อความว่าเช็ค S E C K E D อ่ะก็สะกดทีละตัว ถ้าเกิดว่าไม่มาก็ ไม่ต้อง เอ๊ะแบบนี้ ลอง refresh ดูนะครับ ว่าได้ไหม อ้าวมาแล้วมาชิคแล้วถ้าเรามาเลือกมาใหม่นะครับ refresh ตรงนี้ใหม่ทีนึง ปุ๊บอ่าโอเคครับมาเลยคราวนี้นะเราเปลี่ยนดูฮะเพื่อความมั่นใจนะว่าเรา default ได้จริงหรือยังให้ ว่าไปนะเล่นได้เล่นใหญ่เลยนะ เท่ากับสองปุ๊บ save แล้วก็ลองไปดูนะครับ นี้ refresh อ่ามาแล้วนะครับเขียนแบบนี้มานะครับ ถ้าเขียนอยู่ใน Echo ไม่มา โอเคครับเขียนแบบนี้ได้นะเขียนแบบนี้ได้ ประมาณนี้นะครับก็สามารถเอาไปประยุกต์ใช้ได้นะครับในตัวอย่างนี้ อ่ะทีนี้อีกฝั่งหนึ่งอีกฝั่งหนึ่งเราจะใส่เป็น เอ่อ เราจะใส่เป็น checkbox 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 เดี๋ยวอาจารย์จะลองใส่เส้นขอบทางด้านซ้ายของอันนี้ดูนะครับ border นะลองดู border เรื่องของ border นิดนึงนะฮะ border ลองใช้เป็น border อ่า border start ใช้ border start นี่ border start ศูนย์ border start และ border border primary border start อ่ะ นี่จะใส่อย่างเงี้ย <laughs> เริ่มเริ่มเริ่มใส่แล้วงงแล้วอ่ะอยากให้มันมีเส้นไม่ใช่อะไรหรอกครับก็คลาสจะให้มันอยู่ใน class border ด้วยแล้วกัน B O R D E R อยู่ใน class border แล้วก็ใช้ border เยอะเนาะ ขีด start มันใช้ start ได้ไหมฮะ border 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 start เลย พิมพ์ยาวซะด้วยนะ Border start V R T ขีดหนึ่งแล้วกันนะฮะ Border start ขีดหนึ่ง Border มีอะไรนะใส่หมด Color เหรอ Border ขีด primary เป็นเส้นสีน้ำเงินแล้วกันนะฮะ Border ขีด primary ขีด primary นี่เดา โอ้ยอาจจะเยอะแยะขนาดนี้นะ รึบนั่นไง มาหมดเลย ก็ได้ฮะถ้าแกจะมาหมดฉันก็จะใส่แกให้หมด โอเคครับเงินก็เอามันไปใส่ไอ้กรอบนั้นด้วยเลยฮะ รึบ คอลัมน์นี้ด้วยอ่ะจัดให้เลย เซ จริงๆต้องการแค่เส้นขั้นนี่เลย อ่ะอย่างนี้ก็ได้แล้ว มัวๆไปนะไม่มีอะไรมาก ขำๆนะ ก็ อันนี้ผมไม่ได้ใส่ตัว padding ไงมันก็ติดขอบนี่เลย โอเคครับใส่แล้วไม่ได้ดูดีขึ้นเลยก็ช่างมันโอเคทีนี้เราก็มาตรงนี้เอ้าวิธีการง่ายที่สุดคืออะไรรู้ไหมฮะ copy นะ ผม copy แล้ว เสร็จแล้ว นะครับ ก็จะทำให้เสร็จ วันนี้แหละ งานอื่นไม่ได้ทำเลย ก็เปลี่ยน type เป็น checkbox นะครับแค่นั้นเอง อืมเพราะอย่างอื่นไม่ต้องทำอะไร เอ่อ ไอ้พวกนี้พิมพ์ไม่ถูกนะครับเช็ค ถ้าพิมพ์ผิดเดี๋ยวจะมีปัญหาเราจะไม่ได้จุดสังเกตเล็กๆน้อยๆนะครับ C H E C K checkbox นะครับ checkbox ประมาณนี้จริงๆก็แค่นั้นเลยครับ อืม ก็ save แล้วก็ refresh ปั้งก็มาเลยครับ แต่เรื่องถ้าเรื่องเราใส่ default ไว้ให้มัน เท่านั้นเอง